สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างดีใจกับชาวราศีสิงห์เนาะ โหทุกระทมลำบากลำบน แสนเข็ญ สุขภาพกายสุขภาพใจชีวิตมันบั่นทอนเหลือเกินที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะคะพระรหัสย้ายในวันที่8พฤศจิกายน64ปัตตนิปุตตะมรณะ แล้วเดือนหน้าเป็นเดือนที่ตกพันธุ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ ปี65อริมรณะของคุณเป็นเกษตรมันต้องกลัวมันจะดียิ่งเหนื่อยยิ่งรวยพ้นวิกฤตแล้วจริงๆดาวศุกร์ในภพพันธุสหชากรรมสัมพันธ์กันอยู่ดีที่สุดในรอบปี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะ การงานของคุณ เหนื่อยรวย เขาเรียกอะไรเหนื่อยลากเลือด รวยสุดตัวนะแต่เงินทับตัวยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยใครที่ผ่านช่วงสิงหากันยาตุลามาได้แล้วเนี่ยนะพฤศจิกาก็จะเริ่มเดินหน้าแบบ speed เลย speed เร็วกว่านรกเลยนะคะนะก็เรียกว่า มันจะผ่านอย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรสะดุดติดขัดไม่ว่าจะเป็น ลูกจ้างเขาหรือจะเป็นเจ้าของกิจการหรือจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามจะมีโชคลาภเข้ามางานใหญ่ๆเข้ามาให้คุณ คุณจะได้แสดงฝีมือให้กับเจ้านายเห็นถ้าเป็นธุรกิจใหม่ๆคุณจะได้ออเดอร์ทันทีนะคะ คุณจะมีโชคลาภเรื่องการงานอย่างเห็นเด่นชัดการเงิน งานดีแล้วไงเงินก็ได้เงินจากสังคมรอบข้างส่งเสริมทำให้มีแรงขึ้นการวางแผนการใช้เงินก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยถ้าคุณตั้งใจแล้วก็ วางเซลงานให้เรียบร้อยด้วยเพราะอะไร สังคมรอบข้างดีก็จะส่งเสริมและหนุนนำ หางานมาให้คุณ งานก็สร้างเงินให้คุณทำให้คุณมีกำลังใจมีความสุขมีความสดชื่นมีเงินที่จะไปดูแลครอบครัวมีเงินที่จะไปดูแลคนรักมีเงินที่จะไปดูพ่อแม่นะคะแล้วก็มีเงินที่จะไปจัดการสร้างฐานะ สร้างชีวิตใหม่ ที่ผ่านมาชีวิตมัน หนักเหลือเกินอ่ะมันหนักจนแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงกับชาวราศีสิงห์ในบางดวงนะคะเพราะว่าดาวมันไป อิลุมอีตุ้มอยู่ตรงลัคนาราศีสิงห์แล้วเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นดาวสารพัดเลยตำแหน่งดาวไม่ดีอะไรเงี้ยโอ้โหมัน แก้กันไม่หวาดไม่ไหวใครแก้รอดผ่านมาได้เก่งมาก ใครที่ผ่านมาไม่ได้ ทำบุญเยอะๆนะคะทำบุญเยอะๆ ทำบุญเยอะๆความรักมั่นคงขึ้น คนในครอบครัวจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ คนโสดอาจจะ ได้ทำงานคนถูกใจนะอาจจะได้เจอคนรักในงานนะหรือได้ คนที่คุณคุยด้วย แล้วเขาเอางานมาให้คุณ นะ คนนี้คุณชอบอยู่เขาชอบคุณอยู่ นะคนที่คุณหมายปองคนที่เขาหมายปองคุณอยู่นะคะ ก็ หางานหาเงินมาให้คุณทำให้คุณเกิดมีความรู้สึกปลาบปลื้มต่อกันนะคะปลาบปลื้มต่อกัน แต่ต้องระวังว่า คนที่เขา มาเป็นกุ้ยนั่งให้คุณมาส่งเสริมคุณเนี่ยเบื้องหลังเขาอะชัดเจนหรือเปล่ามีคู่คาอยู่ไหม มีคนรักคล้องแขนกันอยู่ก่อนหรือเปล่า มีรักซ้อนหรือเปล่าคุณไปเป็นรักซ้อนของเขาหรือเปล่าต้องระวังมากๆเพราะว่าดาวราหูกับดาวพุธเนี่ยจะมีตำแหน่งเล็งกันอยู่ในช่วงวันที่19พฤศจิกายนไป มันแข็งแรงมากๆแล้วก็ ดาวเกตอยู่ในภพลาภะภพลาภะเนี่ยมันก็จะเร่งกระตุ้นลาภะ โชคลาภความสุขมันก็จะมาเยอะมาอย่างต่อเนื่องบางทีมันเยอะเกินความเป็นจริง นะคะอะไรที่มันเกินความเป็นจริงมันก็ไม่ควรจะดีนะ มันต้องอยู่ในความเป็นจริงตั้งอยู่ในความเป็นจริงชาวราศีสิงห์ ถึงเวลาเสวยสุขได้แล้วนะคะยิ้มรับนะตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาฟื้นไข้ขึ้นมาต่อสู้กับ ความสุขที่คุณรอคอยมาได้แล้ว เป็นโทเฟลของคุณละเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ได้สักที ได้สักที นะส่วนผู้ที่ ผิดหวัง แล้วยังทดท้อทดถอยอยู่นะคะ สู้ค่ะลุกขึ้นมาสู้เพราะว่าสู้ครั้งนี้จะ เป็นการต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ มีอะไรก็ไลน์เข้ามาคุยใน LINE ID ที่ให้ไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้นะคะวันนี้ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย